สวัสดีฮะ อยู่กับพวกเรา นิวนอนดู อยู่กับนิวนะครับ
พลอยค่ะ
YouTube ชื่อ Oxygen Official นะครับ ฝากไลค์ Subscribe กันติดตาม แพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะฮะสำหรับแฟนๆฟอร์ดพีทที่ตามมาดู reaction เรานะฮะ มาแล้วนะฮะ กับ TRAILER Love Sea The Series ต้องรักมหาสมุทร ใครที่ดูติ่งติ้งในช่องเรานะฮะ ก็จะเห็นว่าเรานั้นไปวุ่นวายมาแล้วที่บวงสรวงนะฮะกับซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้พูดเมาท์มอยกันกับนักแสดงกับพี่เมย์ก็จะได้รู้มาบ้างคร่าวๆสำหรับเรื่องลงเรื่องย่อ
บนเสียง เออ
โอ้จะมีคนอยู่ใต้อยู่ทะเลอย่างงี้น้องฟอร์ดรับบทมหาสมุทร
เออแล้วก็ต้องรักต้องมารักหรือไงรักมหาสมุทรยังไงอะไรดีโง
เป็นนักเขียน เออคือเขียนไม่ได้พี่เมย์บอกว่าถ้าไม่ได้เยเย่กับใครสักคนหนึ่งต้องได้โดนเยเย่ก่อนถึงจะเขียนอะไรออกมาได้ แล้วก็จะมาแล้วด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้
เนาะ
วจะ on air วันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายนนี้แล้วนะคะทุกคนก็คือสี่ทุ่มครึ่ง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า อีกแล้วต่อคิวกันแน่นมากช่องนี้ดูเวอร์ชั่น
<laughs>
uncut ได้ที่เดียวเลยก็คืออาชินีอีกแล้ว
เนาะใครยังไม่ วี ไอ พี นะก็ต้องสมัครแล้วนะ ห้ามขาดต่อไว้ต่อไว้ต่อไว้
เออเพราะว่าไง
ทะเลเดือดรอบนี้ห้ามพลาด
โอ้ยังไงดี
นะตอนนี้มาแล้วกับ trailer ก็ไปดูกันซิว่าที่เขาเล่ามาพอภาพจริงมันจะเป็นยังไง เพราะนี่คือส่วนหนึ่งส่วนใดของซีรีส์แล้วเราจะได้เห็นอะไรใน mood tone
อ๋อยังไง
ของเรื่องราวแห่งมหาสมุทรนี้นะครับต้องรักมหาสมุทร trailer ครับ สวยเว้ยรอบนี้ทำสวยแล้ว
โอ้โห
ฮัลโหล
โตมาเวอร์
ฉันขึ้นเรือมาแล้ว ฉันชักสงสัยแล้วนะ ว่าทำไมนายถึงอยากฉันลงใต้นักอะ
โอ้โห
โหนี่คือชุดมาทะเลเบอร์ วาย
แล้วไหนอะ คนที่จะมารับฉันอะ
วาย วายคุณอา
คุณต้องหลับใช่ไหมครับ
โอ้
อย่าบอกนะ ว่านายคือคนที่จะมารับฉันอะฉันจะกลับบ้านพาฉันกลับเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ หนุ่มไฮโซโลกส่วนตัวสูง
สวยจัง
ยินดีต้อนรับ โซ่กอของเราครับ
โอ้ยแหล่งตาย
พี่มาแข่งพี่หมุดใช่ปะเขาเป็นคนดังประจำเกาะสาวๆนี่กรี๊ดกันเกลียวกราวเลย
อ้าว คิดถึง
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ผมเล่าอะไรให้คุณฟังดีกว่า
ฉันไม่อยากรู้
แต่ผมอยากเล่า
ฉันไม่อยากฟัง
สักนิดนะคุณ
ไม่ ที่ฉันต้องจ่ายเท่าไหร่อะ
เฮ้ยจังหวะดี
โอ้สวยมาก
ถึงจะเลิกกวนประสาทฉันนะ
จังหวะดี
เบียร์สื่อผมหาได้ไหมครับ มีอะไรช่วยมาบอกนะป้า
ห้าพันพอไหม หรือเจ็ดพันนะ หรือหมื่นห้า
ผมยอมตั้งแต่ห้าพันแล้วคุณ
มาตามหาแรงบันดาลใจ
ไหนนายว่าถ้าเกิดฉันลงมาใต้จะมีไอเดียทำงานไง แล้วนายยังส่งไอ้บ้าเนี่ยมารับฉันอีกอะ
เจ้าของเกาะเลยเหรอ
ถึงฉากพวกนี้อีกแล้ว
เขาบอกว่าชาวเกาะ
มึงบอกกูได้ไหม
อ๋อชาวเกาะ
ว่าทำไมเวลาเขียนฉากรัก มึงถึงต้องมีเซ็กกับใครสักคน
ฉัน จะไม่เอานายขึ้นเตียง
ไปโซฟาเหรอไประเบียง
แต่ไปที่อื่นได้
นี่ก็ไม่ใช่เตียงนี่ครับ
ว้า
ใส่หาดเหรอ
ย
ใส่หาดเลยสมาต้องรักเออ
ว้า ว ในเอาเตียงนั้นอ่ะเมื่อกี้ โอ้แซ่บว่ะ
ตัดน้อยไปอ่ะเอ้ย
ร้อนละคุณ
วาย
ถ้าคนเรียนน้อยอย่างผมเข้าใจไม่ผิด ระหว่างเราสองคนจะมีแค่ข้อตกลง ไม่มีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
ฉันบอกแล้วใช่ปะ ว่าฉันไม่เชื่อเรื่องความรัก
ทางของทางของพีทเว้ย ทรงแบบเนี้ยทางของพีทเลย
ไม่ศรัทธา ไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริงอะ เรื่องระหว่างเราอะมันไม่มีอะไรไปมากกว่าเซ็กหรอก
โอ้ไอคนที่พูดอย่างเงี้ยนะลูกแม่เตือนเลยนะ หมาทุกราย เขาโบ้ขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่มีทางที่จะไม่ยอมเขาลูกเอ้ย
มุกว่ามุกคงช่วยพี่วีไม่ได้หรอก พี่วีหาคนอื่นมาต่อบทให้แทนดีกว่า
โอ้ สัญญา
พี่วี ทำอะไรเนี่ย
เอย่า
ก็ทำตามแผนไง Babe Mission มึงไปตกลงกับพี่ตอนไหน
ปากแดงเวอร์
สวยเนาะ โอ้ย
<laughs>
จะพาฉันไปไหนอะปล่อยนะเว้ยลืมไปแล้วเหรอว่าฉันจ่ายเงินให้นายเห่าเป็นหมา
โอ้แต่งตัวเปรี้ยว
ผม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 พร้อมเป็นหมาให้คุณอยู่แล้ว
โอ้โห
เท่าไหร่
คุณรู้อยู่แล้ว
บอก บอกแล้วมันโบมาก
คอร์สดำน้ำหืดมันราคาเท่าไหร่
ฉันถามว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ถ้าจะพานายกลับกรุงเทพด้วยอะ
พี่วี ทำไงดี พี่รักซื้อผู้ชายกลับมา สรุป พี่ชอบน่ารักปะ
โอ้น่ารัก
พี่จะทำให้เขา ต้องรักพี่ คุณจะกำหนดอะไรก็ได้จะจ่ายผมเท่าไหร่ก็ได้
โอ้ น้องฟอร์ด
แต่สิ่งที่คุณกำหนดในกระดาษไม่ได้ คุณห้ามไม่ให้ผมรักคุณ ไม่ได้
การท่องเที่ยวแห่งประเทศ
อ๋อคุณโฟร์ อ้าวน้องจา
ว้าย คนรู้จักคัดมาหมดเลยโอ้โหโอ้โห
อ้าวเป็นเป็นไอ้นี่ปะ เป็นต่อปะเมื่อกี้
อุ้ยตายแล้ว
เอาเอา
ตายแล้วอุ้ย
อยากให้เธอได้รู้
คุณต้องรักมหาสมุทร
โอ้
คุณต้องรักผม
ไม่ต้องถึงเนาะ
คุณ เก้าถึงสิบคุณให้ผมเท่าไหร่
ฟอร์ดน่ารักจังเลย
หมายถึงอะไร
เซ็กนี่คุณ ผมว่า skill ผมเนี่ย
มีแค่นี้มีแค่นี้เลขเรทมีแค่นี้
ดีอยู่นะ แต่สิบเนี่ยก็ยังน้อยไป
ยังไงดี
ผมว่านะต้องเต็มสักร้อยหนึ่งคุณ
แปด
ไว้
ฮะ
ไม่อยู่ในเก้าสิบเลย
ฉันให้แปด
นี่เด็กไม่อ่านหนังสือเหรอ ได้แค่แปดน้อยชิป
ฉันชอบเลขแปด
อะไรอ่ะ
ก็คือชอบไงเป็นตัวเลขแบบที่หนึ่งในใจของเรา
อ๋อ <laughs>
แกฉันรักน้องฟอร์ดน้องพีตลอดไปแน่เลยฉันไปไหนไม่ได้แล้วทีนี้ไม่ว่าจะเจอคู่ไหนคู่ไหนมาตายฉันก็มาตายที่นี่อีกแล้ว
เขา จริง ยืนหนึ่งตลอดเนาะ
แต่ต้องรักฟังแม่นะ
ยังไง
ตัวละครที่มันออกตัวแบบนั้นน่ะมันต้องผิดคำพูดค่ะก็ trailer มันคือซีรีส์แล้วปะแต่จังหวะ cut อะคือ cut น้ำจิ้มมาแบบทุกอันเด็ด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 หมดเลยอะ
คือฟอร์ดกับพีทเขาก็ผ่านงานแสดงมาเขาก็เป็น partner ที่ไม่มีกำแพงกันแล้วแหละสำหรับการเป็นพระเป็นนางมันเข้ากันได้จริงๆด้วยเคมีที่มันได้อยู่แล้วอะ
ถ้าถ้าคนที่แบบดูซีรีส์อะมันจะมี magic moment ของคนที่มันสนิทกันไว้ใจกันอะ
อ่า เราจะดูออกไง
เออแล้วมันจะทำให้เราอะยิ่งอินยิ่งฟินไปกับซีรีส์
จริง แล้วก็เห็นได้เลยสำหรับ trailer นี้สำหรับการพัฒนาการแสดงของน้องพีท
แล้ว character ของชาวเกาะก็มีความแสนซนน่ารักมากขึ้น
ทำ ทำถึงเนาะ
แหล่งใต้นะแหล่งใต
ทำดี้นะเหมือนอยู่นะ
เอ อและเหนือสิ่งอื่นใดเราเห็นความสวยงามพี่เมย์บอกว่าจะทำให้เราเห็นทุกคนจะมาต้องรักมหาสมุทรจริงๆเห็นไหมเราเห็นทะเลไทยเห็นปะการังเห็นการดำน้ำโอ้อยากไปเที่ยวเลย
จริง แล้วก็แน่นอนแหละฉาก เอ็น ซี ที่เป็นรถมือของพี่เมย์
มันเป็นลายเซ็นมันเป็นที่พูดถึง
ก็จะเต็มปอดเราแน่ๆแหละสำหรับต้องรักมหาสมุทร
เออแต่ว่านอกจากฟอร์ดพีทแล้วก็คู่ผู้หญิง
ไอยาสัญญา
เออแล้วเนี่ยเราแอบ
อ่า
แวบๆเห็นหลายๆคนที่คุ้นหน้าคุ้นตานะมามีส่วนร่วมในโปรเจกต์ครั้งนี้
อ่า บอสโนอื่นอย่างงี้
เออน้องจางงี้คนนั้นคนนี้แล้วก็น่าจะมีนักแสดงมากมายทั้งหน้าใหม่หน้าเก่ามาร่วมทำให้โปรเจกต์นี้กลมกล่อมมากขึ้น
เออ โฟร์คเชนงี้น่ารัก
โอ้
รอดูแล้วกัน เก้า มิถุนายนนะฮะ ใครยังไม่สมัคร วี ไอ พี ไอ ซี อี นะฮะ อย่าลืมนะพรีเมียมมันจึ้งเนาะไปสมัครรอไว้ได้เลย
ใช
เราจะก่ลับมาใหม่แล้วกันวันที่ on air จะต้องทำไหมแฟนๆ ให้กำลังใจเราหน่อยสิ พิมพ์บอกหน่อยสิฮะ
ขอล้านวิวอะถ้าเรียกนี้ล้านวิวก็ทำอยู่
อ๋อช่วยแชร์ไปนะฮะช่วยดูซ้ำๆนะฮะให้ถึงล้านวิวนะ ไม่งั้นซีรีส์เต็มมาไม่ได้ดูทำ reaction นะฮะ
<laughs> เป็นใครเนี่ย
เราจะกลับมาแล้วกันกับต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series วันนี้นิวนอนดูลาไปก่อนนะ ใครยังไม่ subscribe ยูออกซิเจน
ขอร้อง
เนาะอย่าลืมเนาะทุกช่องทางของเราตามกันไว้ สวัสดีนะฮะ
บ๊ายบาย
บาย